สวัสดีค่ะ วันนี้มากินฝรั่งนะคะ ฝรั่งสีชมพู เนี่ย ซื้อมานะคะ โลละ90 บาท ยังไม่เคยกินฝรั่งสีชมพูเลยลองดู นี่นะคะ หวาน เนื้อนิ่ม เนี่ยค่ะ หวานแล้วก็เนื้อนิ่มนะคะ ไม่เคยกินนะคะ เพิ่งเคยกินครั้งแรก หวานอร่อยค่ะ